โอเคไหมอะถ้าทำเล็ก
ได้ค่ะแต่ว่า
ไม่มีปัญหาเนาะ
ใช่ขอแค่มันเท่ากันก็พอ
อ๋อโอเคตัวตาเราเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยเนาะโอเคมีการใช้หน้าผากตลอดเลยใช่ไหมแต่เราไม่รู้ตัวคือหน้าเราจะอย่างเงี้ย
ใช่
โอเคแต่ว่าขอดูแรงตานิดหนึ่งเนาะ เป็นแต่เด็กเลยใช่ไหมคะว่ายังดีตรงที่ว่าแรงมันมากกว่า 50% เนาะเพราะนั้นมันมีโอกาสผ่าตัดแล้วสำเร็จตัวของตาเราเนี่ยมันอ่อนแรงแต่กำเนิดแต่ว่าตัวช่วยของเขาอะคือหน้าผากเลยทำให้มีการเลิกแล้วเกิดเป็นริ้วรอยหน้าผากตั้งแต่เด็กได้นะคะทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้ไว้ก่อนก็คือตัวชั้นตาเนี่ยคุณอีฟจะไม่สามารถทำชั้นตาสูงได้เนาะเพราะว่าแรงกล้ามเนื้อมันไม่พอโอเคไหมอะถ้าทำเล็ก
ได้ค่ะแต่ว่า
ไม่มีปัญหาเนาะ
ใช่ขอแค่มันเท่ากันก็พอ
อ๋อโอเค
그런 Girl, girl, I need a girl. 원래도 이쁜 몸매도 이쁜 girl, I need a girl.